ร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับกราบขอบพระคุณลูกค้าจากบึงกาฬนะครับอำเภอโซ่พิสัยนะครับ สั่งซื้อ รถกระบะ ห้าล้อ จากทางร้านนะครับซึ่งรถกระบะคันนี้นะครับ มีความยาวตั้งแต่หัวจดท้ายก็คือสองร้อยหกสิบเซนนะครับตัวกระบะนะครับตัวกระบะ กว้าง นะครับตัวกระบะกว้างหนึ่งร้อยห้าเซนนะครับซึ่ง ช่วงบรรทุกได้อยู่ที่ นะครับช่วงบรรทุกได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนนะครับ แต่ความยาวของรถทั้งหมดก็คือสองเมตรหกสิบนะครับ สูงจากพื้นนะครับ ล้อถึงขอบกระบะนะครับอยู่ที่ประมาณเจ็ดสิบเซนนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าจากบึงกาฬนะครับที่ให้การสนับสนุนร้านลีมอเตอร์โคราชนะครับ สั่งซื้อนะครับสั่งซื้อขายกัน ทาง Facebook นะครับ หรือเพจลีมอเตอร์โคราชนะครับยังมีสินค้าอีกมากมายนะครับพี่น้องชาวเกษตรกรที่รักนะครับมาได้นะครับมาอุดหนุน มาเลือกดูให้ตรงกับความวัตถุ ตรงกับวัตถุประสงค์ของท่านที่จะใช้งานนะครับ เรานำเข้าสินค้า เครื่องมือเกษตรจากญี่ปุ่นโดยตรงนะครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ